รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมท็อปณัฐเศรษฐ์กับรายการ The IDOL คนบันดาลใจอีกครั้งนะครับ ไอดอลผมในวันนี้ผมเชื่อว่าหลายคนคงจะรู้จักกับผลงานของเขาเพราะเขาเขียนเพลงให้กับศิลปินดังมากมายเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นพี่ดังพันกร พี่ปานธนพรนะครับ หรือว่าจะเป็นศิลปินสมัยก่อนอย่างเช่นบาซูหรือ ดี ทู บี เรามาตามเรื่องราวที่น่าสนใจและแรงบันดาลใจเขาคนนี้กับพี่บั๋งสุทธิพงษ์สมบัติจินดาครับ สนับสนุนโดยสายการบิน แอร์เอเชีย ด้วยเลนส์ตระกูล อี เอฟ กว่า หกสิบ รุ่นจาก Canon
ถ้าถามว่าลายเซ็นของสุทธิพงษ์คืออะไร ถ้ามันได้ฟังวิธีการวางสัมผัสของเพลง มันก็จะรู้ว่าแบบนี้เป็นแบบเป็นแบบสุทธิพงษ์เหมือนกันนะ
ก็มีแค่สามคนกับสองทางจะยังไง
character ของเพลงแบบบั๋งเนี่ยจะเป็นผู้หญิงสักคนที่แบบปากจัดจัดชอบเหน็บแนมพูดประชด แต่ว่าเป็นคนรักจริง
พี่บั๋งครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ผมเชื่อว่าหลายคนเนี่ยเป็นแฟนเพลงของพี่นะครับ กับเพลงที่พี่เขียนขึ้นมาตั้งแต่ยุคไหนต่อยุคไหนแล้ว มีเพลงอะไรบ้างครับที่พี่แต่งมาในอดีตที่เชื่อว่าหลายคนน่าจะรู้จักดีอยู่แล้ว
โอ้จริงๆเยอะ นั่งนับเรื่องสักประมาณ สี่ร้อย กว่า ห้าร้อย เพลง
ก่อนที่พี่จะมาเขียนเพลงเป็นเรื่องเป็นราวอย่างเงี้ยครับตอนเด็กๆชีวิตของพี่เป็นยังไงฮะ
ครับ
พี่เป็นคนที่ชอบฟังเพลงแล้วหรือเปล่า
ชอบฟังเพลงที่ชอบฟังมาตั้งแต่ตั้งแต่เด็กเลยนะ คือจากบ้านไปโรงเรียนเนี่ยก็ใช้เดินเลาะทางรถไฟเอา จะเดินร้องเพลงไปทุกวันทุกวัน
ครับ
ยุคก่อนนั้นจะเป็นยุค The Impossible มีชาตรี มี Grand X
ก็จะเป็นภาษาสวยๆกลอนๆหน่อย
อ่า
อารมณ์ประมาณนั้น
ซึ่งช่วงนั้นแหละเป็นช่วงที่แบบพอเข้ามัธยมเนี่ยเรารู้สึกว่าเราชอบภาษาไทยมาก แล้วเราก็รู้สึกว่าการเขียนกลอนเป็นการเขียนสิ่งที่อยู่ในใจออกมาโดยผ่านกรอบของมันคือกรอบของฉันทลักษณ์เรารู้สึกเออสิ่งอย่างนี้เราทำได้ดีนะ คือมีมีอะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวกับภาษาไทยทั้งหลายแหละประกวดแต่งกลอนระดับอำเภอระดับอะไรก็จะนายสุทธิพงศ์ก็จะอยู่เสมอ เรียนมสองเนี่ยเราเริ่มจะอยากเล่นดนตรีบ้านญาติก็จะมีกีตาร์ก็ไปขอเข้ามา พอถึงมสามเราก็ตั้งวงดนตรีแล้วตอนประกวดโรงเรียนเนี่ยก็เป็นวงเดียวที่แบบว่าเราเล่นเพลงแต่ง
อืม
เล่นเพลงแต่งที่แบบว่าเราแต่ง
ครับ
แล้วเราก็รู้สึกว่าเออนี่มันเหมือนกับแบบว่าเราเราแต่งแล้วทำไมมันแบบว่าอุ้ยมันสะใจชนะเลิศด้วย
โอ้
อ่าชนะเลิศระดับโรงเรียนนะแล้วก็ได้เป็นมือกีตาร์ยอดเยี่ยมค่ะเล่นกีตาร์หกเดือนเราขึ้นไปแข่งกับเขาเลย
เหรอฮะ โอ้โหสุดอะ
เพียงแต่แบบว่าในเพลงเราเราเป๊ะเวอร์เราซ้อมท่าเราเปิดเรา เปิดไฟในห้องดูกระจกแล้วเหลี่ยมหล่อมาก
มีคิวรู้รู้รู้มุมไหน
จบจากเรียนมสามก็เข้ามาเรียนพาณิชย์แล้วก็จะเล่นดนตรีกลางคืนช่วงนั้นก็เล่นดนตรีไปเรื่อยครับก็มีเขียนเพลงสนุกสนานเขียนเพลงโดยที่แบบว่าเราไม่ได้คิดว่าเราจะเขียนเพื่อไปไปทำอะไรนะ
แต่ตอนนั้นเราก็โตแล้วพี่เริ่มคิดไหมว่าเราจะทำอาชีพอะไรเราอยากจะเป็นอะไรในอนาคตอย่างเงี้ยพี่ได้คิดไว้หรือเปล่าหรือว่าคิดว่าเออเราก็เล่นๆไปไปเรื่อยๆไปวัน
ช่วงสั้นๆที่เล่นดนตรีกลางคืนนะมันเหมือนกับแบบว่าอันนี้ไม่ไม่ได้ตอบโจทย์เราร้อยเปอร์เซ็นต์นะคือช่วงที่เล่นดนตรีอยู่มีงานข้างนอกมีอะไรอย่างเงี้ยเราเอ๊ะเราก็ได้ร้องเพลงนะแต่รู้สึกว่าเอ๊ะเฮ้ยนี่มันใช่หรือเปล่าวะเหมือนมันไม่ใช่แล้วมันก็ไม่ได้ใช้จินตนาการในการทำงานเยอะเรียนใกล้ๆจะจบก็เลิกเล่นดนตรีวันหนึ่งอะเราไปเดินห้างแล้วเราไปเจอหนังสือมันอยู่ในเชลฟ์หนังสือขายดีมันเป็นหนังสือกลอนเราก็ไปเปิดดูเฮ้ยมันคล้ายๆอย่างนี้เขียนได้ด้วยความที่แบบว่าเมื่อสมัยเราเป็นมัธยมเนี่ยเรื่องกลอนอะไรเงี้ยเราเราแบบว่าเราเก่ง
ๆครับ ครับ ครับ ถนัดอยู่แล้ว
เราก็ซื้อหนังสือกลับมาที่ห้องแล้วเราก็อ่านดูแล้วเราก็มั่นใจว่าอย่างเงี้ยเขียนได้ พอเขียนเสร็จแล้วเราก็ส่งไปที่สำนักพิมพ์
ครับ
นะเขาก็ตอบกลับมาว่าเหมือนกับตอบรับว่าผลงานโอเคนะเป็นหนังสือกลอนที่เป็นแบบเราเขียนทั้งเล่มโอ้เป็นเป็นเรื่องที่แบบว่ายิ่งใหญ่
ผมมันเท่มากนะ
ยิ่งใหญ่ยิ่งใหญ่มาก ไปเจอกับพี่ออสอภิสิทธิ์กัมพลาวลีคือเป็นผู้จัดการใหญ่ของสำนักพิมพ์ใหญ่ใหม่บังเอิญเข้าไปแล้วก็ก็ได้คุยกันแล้วก็ถูกคอพี่เขาก็บอกว่าเออเขาชอบมุมมองนะอยากจะชวนมาทำงานด้วยจังเลยก็ตัดสินใจไปลองทำนะครับแล้วก็นั่นก็นั่นก็เปลี่ยนชีวิตคือขยับเข้ามาใกล้สิ่งที่มันเป็นปัจจุบันนี้มากขึ้นไปนิดนึงแล้วมันใกล้มากจริงๆเมื่อเหตุมันมาเกิดตรงที่วันหนึ่งคุณซุปละวีกังสนารักษ์โทรมาจากบริษัทคีตาจะขอคุยกับนักเขียนคนหนึ่งเพราะว่ารู้สึกว่าน่าจะเขียนเพลงได้
ครับ ครับ
เราก็แบบว่าโทรศัพท์ไปบอกน้องเขาชื่อปุ๋มเอ้ยปุ๋มเขามาติดต่ออยากให้เองไปเขียนเพลงว่ะลองดูสิเขาบอกว่าเออไปไม่ถูกว่ะพี่บอกไปไม่ถูกเดี๋ยวพี่ไปส่ง
ไปเขียนเพลง
พอไปส่งถึงบริษัทคีตาก็เดินขึ้นไปก็เจอพี่ซุปเนี่ยครับพี่ซุประวีกังสนารักษ์เขาก็คุยกับน้องเขาเราก็นั่งเล่นอยู่นอกพอเขาคุยกันเสร็จเขาก็สมัยก่อนนี่เขาก็จะให้คัสเซ็ตเป็นทำนองเพลงอ่าเอาไปเขียนเขียนมาใส่ทำนองนี่มาเลยนะ
อืม
ถึงวันที่น้องเขาจะไปส่งงานเขานัดกันก็แบบว่าพี่ครับไปไหม
อืม
ไปดิไปไม่เป็นไรก็ไป เขาก็ไปส่งงานส่งอยู่สักสองสามครั้งเงี้ยครับทีนี้วันหนึ่งก็เหมือนกับแบบว่าน้องเขาก็รู้สึกว่าไอ้เนี่ยมันจะไกลเขามั่งเขียนแล้วมันก็ยังไม่โอเคอะไรอย่างเงี้ย
ฮะมันไม่ใช่
ก็จะเอาไอ้คาสเซ็ตเนี่ยไปคืนก็เอาไปคืนเขาแล้วทีนี้พี่ซุปก็บอกว่าอ่าเขาเขียนไม่ได้คุณก็ลองเอาไปเขียนสิ
อืม
เราก็รับเมโลดี้มาเขียนอ่ะลองดู
กลับมา ตอนนั้นพี่รู้ไหมครับว่านี่เพลงนี้เป็นเพลงของใคร
รู้ดูคือเขาก็บอกว่าอันนี้เป็นของพงษ์พัฒน์
เหรอ โอ้โห
ก็เอากลับมาเขียน เราก็ด้วยความแบบว่าตอนเดินถือเนื้อขึ้นกระไดไปนี่แบบว่ากำหมัดมาจากบ้านเลยอ่ะโอ้โหลองร้องเช็คที่บ้านแล้วเป็นเพลงที่แบบว่าเกิดมาไม่เคยได้ยินเพลงไหนเพราะเท่านี้มาก่อน ส่งเนื้อพอเขาเปิดเมโลดี้แล้วก็เช็คกับเนื้อเสร็จก็เขาก็จะหัวเราะตัวเฮ้ยคุณบั๋งเสลอ
<laughs> เสลอเลยเหรอ
เราก็แบบว่า เราก็แบบว่าได้เดี๋ยวจัดเราก็กลับมาหนึ่งเนื้อไม่ใช่ใช่ไหมได้เนื้อที่สองในความรู้สึกเราเพราะกว่าเนื้อแรกอีก
อ่า
นี่มันแบบว่านี่มันใช่มากหลังจากผ่านการโดนด่ามาหนึ่งรอบอันนี้แหละมันคือคำตอบของเราไปส่งมันเป็นอย่างนี้อยู่ห้าครั้งครับ
สวยละสวย โอ้โห
คือไปกลับไปกลับนี่ห้าครั้งคือผมพยายามบอกทุกคนที่แบบว่ามาคุยด้วยว่าเพลงแรกในชีวิตพี่อ่ะพี่เขียนห้าเนื้อที่มัน ทุเรศกว่าก็คือในห้าเนื้อนั้นน่ะไม่มีเนื้อไหนถูกใช้แล้วอัลบั้มพงพัฒน์ล็อกปกเหล็กไม่มีเพลงเราสักเพลงอยู่ในนั้นนี่คือห้าครั้งครับจุดเริ่มต้นของสุทธิพงษ์ ทำงานที่ อาร์ เอส พอเราเข้าไปในบริษัทคนนั่งประชุมกันแบบว่า สิบห้า ยี่สิบ คนแล้วก็นั่งตรวจเพลงกันเพลงเดียวโห อย่างนี้เลยเหรอถ้าเป็นเนื้อเราเสร็จแน่แน่